บ่
คันบ่อนถึงซ่านี่เป็น 10 บ่
บาดถืกก็ถืกหลายว่าติ
บาดบ่ถืกก็บาดละโต
ครับ
ยกหลายก็เจ็บกระดูกกระเดี่ยว
ปลาหลดได้บ่
บ่ บ่มีปลาหลดปี
บ่
ยายต้งเบิดปีได้ปลาหลดบ่พอโล เบิดปีนี้นะ
ครับ
ยายมานั่งต้งซุมื้อ ได้ปลาละ ได้ปลามา
ปลาเข็งเพชรปลาละติ
จ้า ไปตัดหัว เสาะเกล็ดตัดหัวแล้วก็บั้งพร้อม บ่อนลงมาเนี่ย เอาไป
ซัว
บ่อนลงมานี่แหละ จวกแจ๊กจวกแจ๊กมาที่กัน มาไป 10 ตัว
ซัว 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 ซัว
บ่บ่อนนี่ นี่ บ่บ่อนลงมา น่ะ บ่อนไหนก่อน เดี๋ยวก็จะมาบ่อน มาเป็นหมู่ ก็มองนะอยู่วะ
โอ้ ได้หลาย หลายเติบเลย
บ่แม่นตั้ง
ยก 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 ยกเบิ่งไหม
บ่แม่นตั้งมาตกปลา
โอ้
มาหาหลาน
ปลาหมอทั้งนั้นเลย
จ้า ปลาหมอนะ มาเบิ่งหลานบ้านใหม่วะ
ครับ
สมใจวะ
ครับ
ก็เลยเตลิดมาตกปลา
<laughs>
ซ่อนเอาไว้พี่ประจำนี่
ครับ
ก็เลยมาตกปลา มาหากินได้ยายอะ
ครับ
ปวดแข้งปวดขาเนี่ยก็มานั่ง
ดีกว่าอยู่บ้านนะ แม่น อยู่บ้านก็ปวดแข้งปวดขาก็สินั่งคิดนอนคิดเลยนะ
แม่น แม่นความอ้ายว่าอีหลีนี่ล่ะ
ครับ
มาลูกกระดาใส่แม่ไว้แม่มานะ ผู้อยู่กรุงเทพฯนะ เรียกกระตั๋วเอา
<laughs> ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอาดิ ไปเที่ยวมา ไปเที่ยวเอาดิ
อยากให้แม่ไปเที่ยว เปิดใจบ้านคนนั้นนี่เนี่ย ไอ้แม่ก็ไปบ้านคนบ่เป็น เนี่ยไปเที่ยวบ่เป็น
ครับ
เอาอยู่บ้านก็หาลูกบ้านหลัวบ้านฟืน เอากันกระสานกระด้งกระเบียน
ครับ
ก็เลยก็สานบ่ไหวแล้วก็เลยบ่สาน มันเนี่ยปวดแขนหลายปวดขาหลายนั่งหลายนะ
ครับ
ก็เลยมาหากินจังซี่
หากินแล้วดีกว่า
จ้ะ ได้สี่กระปุกห้ากระปุกแล้วปลาร้า
บ่ โอ้ บ่ฮักได้ซื้อ
บ่ บ่ซื้อจักปีดอกยายนะ
ครับ
ตั้งแต่ขึ้นมากรุงเทพฯ ตะกี้ไปอยู่กรุงเทพฯ
ไปเฮ็ดหยังครับกรุงเทพฯ
เฮ็ดงาน พาลูกพาเต้าไปเฮ็ดงาน
โอ้
ซักเสื้อซักผ้าให้ลูก
อ๋อ
ไปอยู่ 19 ปี
โอ้ ออกแล้วว่า ทันบ่ ทันบ่
กำลังออก
ทันบ่ ดำแน่ ทันอยู่ ปลาเข็ง
ปลาเข็ง มันถึงหลายตัวดอกเนี่ย ถึงหลายตัว
สองตัว เห็นแล้ว สองตัว สองตัวหรือสาม สาม สี่ โอ้ โห เป็นตาปวดกว่าทางนั้นเด้
เออ นั่นบ่ถึกตินะ
เขาก็ถืกกันนะนะ
เอากระสังเขาก่อนนะมาตรงไง
เหรอ
จ้ะ กระสังใส่ปลานะ
บ่
ยายมาธุระเด็กก็บอกมาเนี่ยกระสังใส่ปลากระไหลเนี่ย
ครับ ครับ
บ่ได้เอามา ว่าตัวสิบ่ตรง มื้อเนี่ย เป็นสารบาดแล้วบ่สิบ่ตรงว่าซั่น
โอ้ เอายาดมมานำบ่นี่ล่ะ
บ่ได้เอามามื้อเนี่ย ว่าสิบ่มาตรงปลาเด้ เป็นสารบาดสองมื้อแล้วนะ
เอ๊ะ มาเป็นหมู่กันเนาะ
มาเป็นหมู่
ได้
มื้อนี้บ่ถืกปลาค่อ ซุมื้อได้ปลาค่อ
บ่
ปลาหลดนี่ได้มา ก็ได้มื้อละโต สองโต
ครับ
มื้อละสี่โต
ครับ
มาได้หลายมื้อหนึ่ง 14 โต <laughs> บางหัน โอ้ ยายมาตรงถืกดีนะว่าปลาหลดนะ
ครับ
บาทละ 10 บาทละ 5 ละ 6 ยกขึ้นเล่นจวกจากจวกจาก มื้อ 4 โล 3 โล 4 โล
ครับ
หลานมาเห็นหลานก็มา เอ้า ตรง
ปวดอยากตรงนำมาดิ เห็นได้อะ
แล้วก็ตรงได้ยานะ
ครับ
ก็เลยเอาให้หลานตรงกินนั่นเนาะ ให้มาขอตรงไก่ตรงน่ะ
<coughs> ครับ
มีบ่อนตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวก็
เอ๊ะ ถืกดีกว่าคุณยาย
ถืกดีอยู่ เมื่อวานนี้บ่ค่อยถืก วานนี้วินหัวหลาย เขี่ยวไปบ้าน
ครับ
ตั้งใจก็เขี่ยวหนีไปบ้าน
ครับ
ค่อยขี่รถไป
แดดวะเมื่อวานเนี่ย จึงเป็นสารบัดอะ
บ่แดดก็เป็นนะเป็นดุตกไม้ปีอะยายนะ
บ่ ความดันบ่ดีวะ
ความดันก็ปกติ
เนอะ
เบาหวาน เป็นเบาหวาน
อ๋อ เบาหวาน เบาหวานระวังวูบทำไม
นมหวานมากินเรื่อย ครับ กินน้ำ
เป็นกันหลาย
จะไปกินน้ำโค้ก กินน้ำหลานแค่แก้ว เครื่องแก้วเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ กินของหวานเก่งมันก็บ่หั้นแล้ว มันก็เป็นวินดุเนาะ
ก็บ่ใคร่กินดุใคร่กินเท่าไหร่ดอก
ครับ
เป็นโดนแล้วได้ยาเบาหวานนะ จนได้ฉีดแล้วนะ
ครับ แม่ผมก็เป็นนะ
แม่นะติ
ครับ
เพิ่นได้จักปี
นี่ 70 แล้วติ
แม่ก็ 75 ปีแล้วเนี่ย
โอ้ แม่ผมรุ่นน้องยาย เห็น 70 อะไร 71 72 อยู่ไหม
แม่นะติ
ครับ
รุ่นน้องซะแล้วเนาะ รุ่นยายนี่เขาตายกันสิเบิดแล้วนะ
<laughs>
รุ่นน้องยังก็ไปตาย
โอ้ เดี๋ยวนี้บ่แน่บ่นอนดอกชีวิตคน
ชีวิตของเราเนาะ
ครับ
จะกรรมไผเวรมัน
ครับ
เขามาถึงไหนก็ไปถึงหั่น ก็เตรียมสิไป
เนาะ กำหนดชีวิตตัวเองบ่ได้ดอก
ชีวิตของเขา ว่าแต่ลูก ลูกก็อย่าห่วงแม่หลาย ถ้ามันสิตายอยู่บ้านซื่อๆก็ตายดอก
แม่นครับ
ยายว่านะ ต้องห่วงแม่ดอก ว่าแม่ไปได้มาได้อยู่ กินได้อยู่ ว่าแต่ลูกชายหลานนะ
ครับ
ลูกชายหลานกับผู้ใหญ่ผู้อ้วนครับตัวนี้นะ
<laughs>
อยู่สมุทรปราการปะ
เหรอ
ปีใหม่ว่าจะขึ้นมา
ไปเฮ็ดหยังเหรอครับ
งานขับรถ
ขับรถ
ส่งของ
อ๋อ
สักยันต์พร้อม
<laughs>
ไม่มีลูกดอก
ดีมีงานเฮ็ดอะ
เอาทุกอย่าง เขามาเอาไปซ่อม จ้างไปซ่อมแอร์ก็ไป
อ๋อ
ไปกินนำผู้นั้นหรอก
ครับ
ลูกสามคนนะ แต่ผู้ชายเบิดแม่นะ
ครับ
มีหลานนะ มีหลานผู้หญิง
ครับ
<laughs> อยู่กับหลานผู้หญิงผู้ที่สองนั่นแหละ ผู้กกเขาไปอยู่นำผัวเขา
ครับ
แล้วเขาก็เลยไปเรียนหนังสืออยู่พิษณุโลกเนี่ย ตาก็เสียหนีจากแล้วก็อยู่คนเดียวก็จักสิเฮ็ดหยังเอ้ย
เบื่อเนาะ อยู่บ้านก็ได้
เรียนอยู่บ้านเบียร์ก่อน
ครับ
ฮูกฝ้ายก็บ่ได้เฮ็ดกันคือแตะกี้แล้วเดี๋ยวนี้
แม่นๆ แต่กี้มัน
ตำฝ้าย
ตำฮูกกันเนาะ กี้ผู้เฒ่าแต่กี้
แล้วเดี๋ยวนี้
ว่างมานี่ก็ เอาละ ว่างจากงานไฮ่งานนาแล้วอะ
ก็ไปเที่ยวบ้านคนก็บ่เป็นแม่นเนี่ย จักสิไปคุยเปียงไปเว้าเปียง
<laughs>
กันไปบ้านหนึ่งก็ผู้หนึ่งเว้าหนึ่ง ผู้หนึ่งเว้าหนึ่ง ก็เป็นเรื่องเป็นราวกัน
เว้าติฉินนินทากันละบ่
เออ เว้ากวนกัน เว้าเรื่องกัน
จังซั่นน่ะ ไปซุมกันก็ยังเป็นจังซั่น
แม่น แม่บ่อยากไปก่อน
ครับ แม่นครับ
แม่บ่อยากไป
ไปก็เว้ากวนกัน เว้ากวนคนนั้นคนนี้
ตลาดนัดว่าใส่ มาตรงป่าเขาก็ด่าใส่ บักเต็ง บักอิดก็ว่าใส่
ครับ
อยู่บ่เป็นน้อยตกน้ำตายดอก บอกแม่ไปบ้านดอก <laughs> ฝังไว้เตียงนี่แล้ว เมื่อกี้เมียคิด ฝังก็ฝังไว้โลดว่า เป็นผีเฝ้าทรัพย์อยู่ห้องกันก็เล่าอย่างสนอก เขาก็ว่าน่ะ เขาว่าสนอกก็ได้ วันนี้มาเบิ่งหลาน หลานบ้านใหม่อะ
ครับ
ก็เลยตะเลิดตะเลยมาตรงแวะตรงป่า แล้วก็แม่มาเอาอีนี่น้อยไปบ้านให้ ที่ว่ามีปลาหลด อันนี้ก็บ่มีปลาหลดปลาเล็ด
นอกหลายครับ
แม่น มันบ่ทันได้แพ้ เอา ขนาดบ่มีทางห้องไฟเขาขวดได้กันจังดีวะ แม่มาเผาศพเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
มันบ่ค่อย
ขึ้นมาบ่ได้ติ
นอกไปถึงเด้ มันมีคนเด้ บ้านคนเด้ทางนั้นน่ะ
อันนี้เขาก็บ่ได้นอกในห้องเนี่ย เขานอกตั้งแต่น้ำแห้งพู้น ทางนั้นน้ำแห้งเขาก็นอกกันจังเด้อ
บ่
เออ แล้วปลามันขึ้นมาบ่เหิง น้ำใหญ่มันบ่มาฮอดดิ มันท่วมทางนั้นลงไปพู้น
ครับ
โอ้ ว่าเสียเส้นนะมันเนาะ
ปีนี้ยังบ่มา บ่ได้มาเบิ่งเขาขุดสระโอเห็นไหม
ยังบ่ เอาน้ำแห้งนะก็
ยังบ่มีบ่
เออ ได้ปลาหลดตากไว้ให้ลูกกัน ดอกจากโลกว่านี่บ่ ปลาหลดแห้งนะ
ครับ
อ้ายหามาก็เอาเขาไว้ พี่น้องกินน้องบ่ได้กินปลาหลด ได้กินแต่ปลาทะเล ได้กินแต่ปลาใหญ่วะ
<laughs> อยู่ใกล้ทะเลดิ
เออ ขึ้นมาเขาก็เอามาให้กินแต่ปลานะ เอามาเป็นถังสองถังนะ ก็แจกหมู่คนละโตละโตละโต โตละโลครึ่ง
ครับ
เอามาให้นะ เถ้าแก่เขาวันที่เขาก็พาไปติดล่องเรือ เขาไปติด ซื้อเรือไปติด
ครับ
ทะเล ได้ปลาใหญ่พุ่นละมาให้กินนะ
ครับ
แม่ก็บ่มากินปลาดอก
อยู่ใกล้ทะเลก็กินปลาทะเลนะ
เออ
ไปอีกหน้อยเดียวก็ถึงปากอ่าวแล้วเนาะ
เออ เถ้าแก่ก็มาหากิน เถ้าแก่ก็บ่มีลูก
ครับ
ลูกน้องก็บ่มีลูกว่าเนี่ย
ไปนำกันได้
เออ
<laughs> บ่มีภาระอะไร
บ่ เถ้าแก่ก็รวยรวย
นั่นแหละ
บ่มีลูก ปล่อยน้องเมียใส่ พี่อ้ายก็บ่มีลูก เป็นผู้ชายมาน้ำเป็นมันน่ะ ห้องเดียวก็เป็นร้อยๆ 200 ห้อง
โอ้
เอาลูกหลานทางเมียไปเลี้ยงก็ติดหมาติดท่านเบิด
โอ้
มีแต่พี่น้องทางเมียมากวนกันอยู่นะ เลี้ยงมนกันอยู่นะ พี่น้องทางผัวบ่มีมาใกล้น้อย
บ่
บ่ใช่มีมาใกล้
เขามีอยู่แล้วดิ
บ่ เขาบ่มีหลายคน
เหรอ
เขาบ่มีหลายคน แบบว่านะ อันป้าหอยนี่ก็มาเฮ็ดงาน มาเฮ็ดงานเป็นลูกน้องเขา
ครับ
เป็นลูกน้องแล้วก็เลยมาเห็นผู้สาวก็เลยมักผู้สาวแล้วก็เก็บเงินไว้แล้วก็ได้ตั้งกิจการเอาเอง น้อยแม่ผมเช่าบ้านเขาเปิดร้าน อันเปิดโรงงานนะแม่ ซั่น ไปขอสาวก็ไปขอเองทั้งจังหวัดเลยวะ
เออ
อันอ้ายขอนพกปืนมาว่าแม่เว้ย ซั่น น่าสงสารผมจัง <laughs> พกปืนมาผู้ใดที่เป็นน้องเขยนะ ซั่น หน้าค้ำแอว เอาตื้อเสียขึ้นที่ซั่น <laughs> ยังเขาเห็นปืนนะ ผมว่ามาผมก็น้ำตาของแม่ซั่น <laughs> บ้านเขาบ่มีดอก ก็ไม่น่าว่าคนเมียเนาะซั่น บ่ให้แม่ฟังซั่น
ครับ
นอนกับหมากับหมากับคนนอนนำกันซั่น
อ๋อ
บ้านเมียนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไปสร้างบ้านให้แม่เฒ่า ซื้อที่ซื้อทางให้แม่เฒ่า
เออ
น้องก็จะไปสิได้ว่าเงินนะตัวว่านะ
ครับ
ได้เก็บค่าห้องแถวเดือนหนึงก็ได้เป็นล้าน สิเป็นล้านเนาะ
ครับ
สามห้องแถว สามตึก สี่ตึกว่ะ ซื้อได้ตึกหนึ่งอันร้อย สามห้อง สี่ห้อง
แถวนั้นมัน ไอ้พนักงานโรงงานหลายดิทางนั้นน่ะ
หลาย พนักงานหลาย
ครับ นิคมอุตสาหกรรม ทางนั้นน่ะ
อันพอลูกน้องตายสิกะเกี่ยวขึ้นมาโอนเงินให้มาน้ำหลังแล้วมาซื้อกับข้าวเลี้ยงแขกเลี้ยงหยังนะ
ครับ
บ่ขี้ถี่ ฮักบักตาปาน ย่านตาปานนี่จ้า
บ่เข้าขากันแล้วติ
บ่เข้าแล้วเลย
<laughs>
อันนี้ก็เว้าบ่ขัดไผเด้วะ
ครับ
เพิ่นเว้าม่วนเว้าหั้น ลูก มีแต่ลูกหมู่น่ะมาติดพะยางพะยางนะติดนะ มื้อแลงมาสี่คนห้าคนเด็กน้อยน่ะก็หายมาให้แม่เบิ่ง
ครับ
เมียเก่าได้หนีแล้ว ได้เมียใหม่อย่างเงี้ย เมียเก่าหวงผัวหลาย ตัวเลิกงานมา มานอนเล่นโทรศัพท์ ผัวเลิกงานมาไปสักยันต์ ว่าผัวนั่นไปแต่ร้านสักยันต์ เว้าให้แม่ฟังนะ อ๋อ เขาหาเงินลูก เขาบ่ได้มักผู้สาวดอกว่ะ มีแต่คนงามๆ เด้อว่ะ
ครับ
มาสักอะ ดาราก็ไปสักนะน้อย
เหรอ
เออ สักนำก้น นำนม นำเอิก นำอันไหนมัน แต่ลูกเด็กน้อยมา พี่ปานให้ผมเป็นลูกมือด้วย ผมไม่เอาเงินหรอก ผมไปช่วยพี่ปานเฉยๆ นะ คนเว้าม่วน
ครับ
เว้าตลก ผู้หญิงก็ติด เด็กน้อยก็ติด
ครับ รับสักยันต์นำ
สักยันต์นำ
โอ้
ซ่อมแอร์นำ
ดี ดีเนาะ รายได้ดีเด้สักยันต์นะ
ได้ดี ว่างั้นได้ดีอยู่
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้สักเท่าไหร่แล้วว่า
บางรายก็ตกเป็นหมื่นสองหมื่นวะ สักบางรายอะ
ผู้นึงนั่นเขาสักมาแล้วเขาก็หนีไปประเทศโน้น
เหรอ
ไปบวชมาแล้ว กลับมา มาสักอีก นอนเมบเอเพบอยู่น้อยแล้วกลับ ใครไม่แม่ละใครเขาไม่แม่ ปานคุยกับใคร คุยกับแม่ เดี๋ยวให้พี่คุยกับแม่หน่อย สักอยู่ก็ไหน โอ้ย เดี๋ยวบ่เก็บดีว่า
คนมัก คนมันมัก
ธรรมดา แม่ถุงก็สักไป บ่ได้เว้าเรื่องชู้เรื่องสาวกับแต่คนหรอก มันหนักหวงซั่น ก็หนีผัวเองนะ ผัวก็ไม่ไล่หนีหรอก ผัวก็เลยว่าเน็ตพร้อม บ่ได้เราหนี ไล่หนีนะบี บีหนีเอง
ครับ
จะเอาอะไรไปก็เอาไปเลย พี่ไม่ว่าหรอก ซั่น บ่เอาหยังไป เที่ยวมาขอเงินนำผัว เที่ยวมาขอนำผัวก็ให้ นี่บ่ได้มึงซื้อแล้วกูซื้อของไว้เด้อ ซั่นบอกเมียนะ <laughs> บ่เอาหยังไปก็ว่าแต่เสื้อแต่ผ้ามันเอาไปนะ เดี๋ยวนี้วนมาเฮ็ดงานใกล้ๆ กับผัวแล้ว อยากขึ้นหาผัวเขาก็ใส่แล้ว เขาก็เอาเมียใหม่แล้วว่ะ
เบิดละบ่
เบิดภาระแล้ว แม่บอกว่าจะหนีกันมา แม่ผมจะขึ้นไปหา หนูจะขึ้นไปหาแม่ ปานจะด่าหนูไหม เอา เขาบ่ด่าดอกลูก ก็ว่าซั่นเนาะ
แต่เขามีใหม่แล้ว
เออ เขามีใหม่ เขามีไป แม่ก็ฮักคือลูกนี่ล่ะ ก็ว่าซั่นเนาะ แม่บ่มีลูกผู้หญิง ก็ว่าซั่นเนาะ
ครับ
ไอ้นี่บ่ขละเด้ เสื้อผ้าเมียก็ซักให้เบิดอะ
ครับ
เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ได้ว่า ป่าใหญ่ก็บ้านว่ายังจะบ่ลงมาหาแม่เที่ยนะ
มันยังบ่ทันลง
สิลงเมื่อคืนติ เมื่อคืนแม่ก็มานั่งตรงนี่
แม่นบ่
เทื่อนึงมา 4 ทุ่ม ซอดมื้อเช้าเลย
เก่ง
แต่ว่าบ่ย้านผีติ ผีอยู่ไหน บอกมาหากูได้บ่
โอ้ บ่มีดอก
บ่ย้านดอกผีนะ ว่าย้านแต่คนนะว่า
แม่น
คนก็ย่างเข้ามาหากูยากว่าที่เข้ามานะว่า อาวุธกูมีเพียบว่ะ
บ่รู้ที่ตกลงไปซื่อ
มีดมืดกลับมานำเด้ แม่มีด เหรอ มีดลม
ครับ ต้องป้องกันอย่างนั้นนะ
ป้องกันไว้นะ ครับ มามัน
ครับ
จะให้สมเล้านะ หยอกแม่ยางยางไหนแม่มาตกปลา โอ้ย จะทึกบ่ทึกก็ไป โอ้ย ไปนะ บ่เห็นหน้าผู้บ่าวซั่นดอก
<laughs>
เอาตรงว่า ว่าทำไมนะสมเล้านะ
ครับ
สองตัวนึงมันยังบ่ได้หลายตัว
ยังดีครับ ยังดี ไป เดี๋ยวผมไปแล้วครับ
ครับ เอาปลาไปแก้วบ่ลูก
บ่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ